หรอ พี่พูดไม่เป็นค่ะ ภาษาไทยได้นิดหน่อย ภาษาอังกฤษได้ศูนย์ค่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษที่เล่นนะ <laughs> เดี๋ยวนะ พี่ชนบทบอกว่าอะไรได้ยินอะไรดำๆหนูนี่แหละหนูนี่แหละดำ ชาติชาย love สี่กราบขอบพระคุณคุณชาติชายมากๆเลยนะคะ สวัสดีทุกช่องนะคะ คุณชาติชาย คุณชาติชายมีช่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ คุณชาติชาย เดี๋ยว Laddawan โอเคทำช่องใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยว Laddawan จะเข้าไป sub ให้นะคะ จะเป็นอันนี้จะเป็นร่างอีกร่างหนึ่งของ Laddawan เดี๋ยว Laddawan เอาร่างรองไป sub ให้ก่อนนะคะ แล้วก็เจ้าบ้านบวกหนึ่งกราบขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่ก็ <laughs> นะพี่เสือเย็นสวัสดี สวัสดีพี่เสือเย็นสวัสดีค่ะพี่เสือเย็นบอกว่าเจอมัน2 วันแล้วแล้วเบื่อหน้ามันแล้วนะ <laughs> ทักทายขอบคุณพี่เสือเย็นนะคะหนิงบอกว่าหลายร่างเนาะมีหลายร่างเนาะเอาจริง ๆ พี่เจ๋ามีกี่ร่างนะที่พี่เจ๋าเอามาแว้นจริงๆนะเอามาแว้นจริง ๆ มีประมาณ4ร่าง ก็มีร่างจริงคือร่างนี้ แล้วก็มีร่างนี้ แล้วก็มีร่างดีว่า แล้วก็มีร่างอีกอันหนึ่ง เพราะว่ามันมีโทรศัพท์4เครื่องเนาะก็มีแค่4ร่างแบบว่าเอาวิ่งวนวิ่งวนดูให้เพื่อนบางทีร่างจริงอะร่างจริงถ้าคนที่ผ่านการสร้างรายได้แล้ว ถ้าพี่แจ๋วเอาร่างจริงไปพี่แจ๋วจะไม่เจอ เรียกอะไรนะผู้สนับสนุนเนาะพี่แจ๋วก็จะเอาร่างรองไปหา ถ้าเป็นร่างรองหรือว่าร่างอื่นน่ะ เราจะเจอไง เราจะเจอแบบว่ามดวิ่งมดเดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้เพื่อนได้เนาะ ขอเมาส์นิดนึงนะคะเดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ ลัดดามาส่งขนม1ห่อจ้า ไปหาคุณเดี๋ยวนะ คุณชื่ออะไรนะ ขอโทษขอโทษลืมอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับขนมอร่อยอร่อยนะคะ คุณ เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> คุณชาติชายนะคะ ส่งขนมแล้วนะคะ แล้วก็พี่เสือเย็นบอกว่าสวัสดีกับพี่ชนบทจ้าพี่ชนบทบอกว่าคุณเสือเย็นสวัสดีครับผมนะคะ พี่เสือเย็นก็สวัสดีกับน้องนิงนะคะ นิงบอกว่าปาร์ต4เครื่องนะ อันนี้ไม่รวมกับแท็บเล็ตนะแท็บเล็ตพี่จะมี3เครื่อง <laughs> ไม่อยากใจนี่เลยแต่พี่จ๋าบอกว่าคือมันไม่ไหวมันคือเขาเรียกเนี้ยใช้เครื่องเยอะมันก็ไม่ได้คือประสาทสัมผัสบางทีเราฟังเพื่อนเนี่ย พวก เราฟังบางทีเราก็ มันเขาเรียกอะไรนะมันมั่วแล้วมันพิมพ์บางทีพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกพี่แจ๋วก็เอาแค่แบบว่าโทรศัพท์4เครื่องแหละมันพิมพ์ง่ายแท็บเล็ตมันเครื่องมันใหญ่ไงเวลาพิมพ์แล้วมันยากก็เลยใช้แค่4เครื่องในการเข้าไปหาเพื่อน แล้วก็น้ำเหนือ สวัสดีคุณน้ำเหนือนะคะ คุณน้ำเหนือทำช่องไหมเอ่ย เดี๋ยว Laddawan ไปส่องก่อนนะคะ อ๋อตามแล้วเนาะ ตามน้ำเหนือแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำเหนือสวัสดีครับพี่สาวน้ำนะคะ สวัสดี เดี๋ยว น้ำใช่ไหมน้องน้ำใช่ไหมเดี๋ยวเธอเปลี่ยนชื่อแล้วฉันก็จำไม่ได้นะน้ำนะ <laughs> จริงๆหายไปนานอ่ะหายไปนานถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนชื่อนะ จบดิฉันจำใครไม่ได้เลยนะพี่ชนบอกว่าทุกร่างสีเดียวกันหมดเลยครับใช่ทุกร่างของ Laddawan สีเขียวสีคล้ำนะคะ <laughs> ไม่ทุกร่างของ Laddawan ถ้ามันขึ้นอยู่กับโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์บางโทรศัพท์มันจะไม่มีหัวใจสีฟ้า ร่างดีว่าน่ะหนูใช้ไอ ผลไม้อะไรนะแอปเปิล6น่ะมันไม่มีหัวใจสีฟ้าก็เลยต้องใช้หัวใจสีขาว แล้วก็อีกร่างหนึ่งก็จะเป็นเครื่องหัวเนาะหัวฝั่งจีนนะก็ หัวใจก็นั่นแหละจะมีสองจะมีเครื่องนี้กับเครื่องจริง ร่างจริงนั่นแหละที่แบบว่าใส่หัวใจสีฟ้าได้ แล้วฉันก็ออกทะเลไปแล้วนะคะชวนเพื่อนๆออกทะเลไปกับน้องหนิงแล้วนะคะน้องหนิงก็พา Laddawan ไปนอนไปนั่งดูผู้นะคะ ผู้เยอะไหมหนิงผู้เยอะไหม น้องหนิงบอกว่าสวัสดีกับพี่เสือเย็นนะคะ ขอกดอีกหนึ่ง ดูความร้อน ที่นู่นร้อนกันไหมที่นี่ก็30องศานะวันนี้